เงินครบแล้วเรามาดูตรง time rate ของดาบคู่กัน โอ้โห quest easy ครับ เล่นด่าน Nightmare ห้า ห้ารอบ แล้วก็ด่าน hard ห้ารอบ ง่ายทุกอย่างนะ ยกเว้นนี้เนี่ย นี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกัน เรามาดูของโคตรเท่ เรามาดูโห นี่ dagger dagger นะครับ โคตรจะเท่เลย แบบฟันชิงชิงแค่ท่าถือก็หล่อเท่ smart เราไปดูในเกมกันดีกว่านะฮะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยดูโมเดล โคตรจะเท่ มันแบบเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตี เฮ้ย ท่าโจมตีเป็นแบบโจมตีแล้วแบบ อ่ามีออร่าสีม่วงๆไปอย่างเท่เลยกันนะครับ เราไปดู damage damage เท่าไหร่วะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ดูไม่ชัดดูไม่ชัด เอาใหม่ ชิปดับชิป damage ห้านะเดี๋ยวเรามาดู skill X กันดีกว่าว่าเป็นไง ชิป เฮ้ย skill X มันจะพุ่งไปด้านหน้านะครับ แล้วก็โจมตีส่วน skill skill Z พูดผิด ส่วน skill X อะ เฮ้ยเหมือนจะเรียกเงาเงาออกมานะฮะเงาออกมาโจมตีเงาสุดตึงของเราเองนะฮะ เดี๋ยวดูดูดูนี่นี่นี่เรามารวมกันก่อน เรามารวมกันก่อนเร็วเร็วเร็ว come on come on แต่เหมือนอาวุธนี้มันจะวิ่งช้ามากเลย ดาบซองจินอู้อะดาบ คู่โอ้โหโคตรเจ๋ง คือ skill อ่ะมัน skill Z อ่ะมันดีมันดีมากนะฮะ มันโจมตีทีเดียวแม่งเก็บเรียบเลยอ่ะ นี่ตีระเบิดไปเดี๋ยวเรามาดู skill C กันดีกว่านะฮะ skill C มันจะเป็นยังไง เรามารวมกันสามสองหนึ่ง เฮ้ย เจ๋งเจ๋งใช้ได้นะเจ๋งใช้ได้ skill C ตอนมันกดเหมือนมันจะ warp ไปแบบรอบๆ แล้วมันก็ตีไปแบบ เอ่อ เอ โอ วี นะฮะ ใช่ skill C เป็นตีเป็น เอ โอ วี นะครับผม เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยดาบนี้มันวิ่งช้ามากซึบนี่เป็นไงขี้แตกกันหมดไปเลยดิเฮ้ย แต่ข้อเสียที่ดูได้ชัดๆเลยนะครับก็คือ skill หนึ่ง skill อ่ะแม่ง cooldown นานมากกว่าจะใช้ได้ทีอ่ะแต่ข้อดีของไอ้ dagger ก็มีเนาะนะครับ ก็คือคุณคุณดู skill skill Z นะ มันสามารถ stun ศัตรูได้ สมมติศัตรูที่ไม่ตาย เราใช้ปุ๊บนี่มัน stun ได้ครับ โคตรเจ๋ง โอเคเรามาดู ulti กันดีกว่ากด skill G ulti ไปเลยหืม หืมเปิดพลัง หืมตาแดงโคตรขี้แอค มันจะฟันลงมาจากมันจะฟันจากฟากฟ้านะครับ มันจะเสกเงาออกมาด้วยครับ ตอนแรกเงาผมมีอยู่สองตัวแล้ว มันเหมือนจะเสกเงาออกมาด้วยอะแต่ เงากูแม่งก็ขี้กากเหมือนเดิมอะครับผม ซิงนี่เป็นไง skill เฉือนนี้เจ๋งมากครับ skill Z อะเจ๋งมาก มันเป็น skill เฉือนระยะไกลอะโคตรดีนะครับผม โคตรดี นี่ฟันรัวๆฟันรัวๆนี่บอสออกมาแล้วเปิด ulti โชว์เลย อือหือเป็นไงเสกลูกน้องเราแล้วก็แอคโชว์หนึ่งที เออนี่กด skill โอ้โหเชี่ยเกือบตายนะครับเกือบตายโคตร คือสิ่งที่ผมไม่ค่อยปลื้มสำหรับไอ้มีดสั้นดาบคู่ dagger นี้เท่าไหร่ก็คือ damage มึงจะเบาไปไหนอ่ะคือ damage เบามาก damage สองอ่ะเอ้ยพูดผิด <laughs> สองบ้านเองดิคือ damage มันอยู่ที่ damage ห้านะครับคุณคิดว่าเบาไหมใช่มันเบาสุดๆเบาแบบเบามากไปเออเชฟมึงอีกตัวอืมไปดีกว่าแม่งตีไม่โดนไปไม่เชี่ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันนะครับผมเกือบไม่ทัน เย่เกือบแย่แล้วเกือบแย่แล้วเราก่อนเราไปเรามาสุ่มสิ่งที่เรียกว่าเอ่อสิ่งที่อัปเดตมาใหม่กันดีกว่าฮะก็คือตรง shop ไม่ใช่นี้นะอันนี้เป็นแบบไดอารี่มันจะเปลี่ยนทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับใช้เงินแพงมากกว่าจะซื้อแค่สองอันอะใช้เงินแสนหนึ่งอะครับ นี่สิ่งที่ผมมันเพิ่มเข้ามาก็คือ Weapon Effect นะครับแต่มันไม่ใช่แบบเลือกได้นะมันเป็นแบบสุ่มว่าคุณจะได้ของอะไรใช้เงินหกหมื่นนะครับซึ่งผมแบบคิดอยู่นานมากอะ ใช้เงินแพงมากพี่พี่ชายรอบนี้ขออะไรก็ได้อยากได้ Lightning ไม่ก็ Thunder Water แบบ Lightning กับ Water Lightning อยากใช้ปันวาลีอ่ะ อืม ไม่ใช่ ไม่คือเนี่ย เนี่ยคุณดูดิ คุณดู มันจะสุ่มอะไรให้เราก็ไม่รู้อะ เราจะได้อะไรที่มันแบบ อะไรของมันก็ไม่รู้อะครับคุณคิดดูดิ โอ้ย สุ่มได้ทุกอย่างสุ่มให้เราทุกอย่างแต่เรามีอยู่สองแต่มันสุ่มให้เราทุกอย่างทุกอาวุธที่มีในเกมอะครับ คุณลองคิดดูดิโอ้โหโคตรเกลือขนาดไหนโอเคครับผมอันนี้มันเป็นโค้ดล่าสุดของเกมเลยนะครับ Y Jump เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับใส่ไปจะได้เงินประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับถามว่าเยอะไหมเยอะมากเรามาเสียเงินอีกครั้งกันดีกว่านะครับ หกหมื่น นะครับผม กูเสียเงินอีกแล้วกูเสียเงินอีกแล้วจะได้อะไรมาดูกันครับว้าว ว้าวอีกนิดหนึ่งมึงจะได้ดาบ legend อีเวนเอ้ยอีกนิดเดียวไม่เงย หกแสนนี้ผมจะได้อะไรไหม เกี่ยวกับ ดาบ Berserk Lightning โอ้ กูกูปวดหัวกูเครียดเลยเครียดเลยครับเครียดเลย เฮ้ย ได้ดาบซองจินอู้ถึงมันจะเป็นไฟก็ได้ถึงมันจะเป็นไฟก็เถอะครับนี่โคตรเจ๋งเนี่ยดาบไฟโอ้โหเหมาะกับซองจินอูเลยแต่ถ้าเป็นซองจินอูอ่ะมันควรได้อันนี้มากกว่าเนาะวอยอ่ะวอยอ่ะอืมแต่แบบอันนี้แม่งก็ดีขนาดไหนแล้วกว่ากูจะสุ่มได้ไฟอ่ะเออก็ดีขนาดไหนแล้วจากหกแสนนะตอนนี้เหลือสองแสนสามอ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์ถึงเอ้ยถึงบ้านหนึ่งทีเอฟเฟกต์ดาบมีไฟ แล้วแบบเอฟเฟกต์อาวุธอ่ะมีเอฟเฟกต์ติดไฟแล้วแบบฟันแล้วติดไฟนี้โคตรจะเท่เลยนะครับเงาจงออกมาสวิง นี่เงาสุดโหดของผมเอง มามามาซอมบี้ขอจะซิงทีหนึ่งซิงทีหนึ่งซิงทีหนึ่ง ซิงนี่ขี้แตกไปให้หมดซะไอ้พวกถามว่าดาบมันดีไหมมีดคู่ดีไหม ถ้าผมบอกตรงๆนะคือมันก็ไม่ดีไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่ เออถ้าอยากสะสมคอลเลกชันก็ อืมก็เฟี้ยวดีนะเออสะสมคอลเลกชันอะ คอลเลกชันอาวุธสุดโหดสุดตึงสุดอันตรายของเราเองนะฮะ ถ้าจะสะสมแบบนั้นก็มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันก็โอเคมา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 ให้หมดมาให้หมดมาให้หมดต่อให้หมดพี่พี่จัดการพวกเองไอ้น้อง มาให้หมด สิบตัวก็ชนะหมายถึงมันอะชนะผมไม่ล้อเล่นผมอะชนะมัน ซอมบี้ไอเชฟไอเวน มึงด้วยมานี่มาให้หมด มาให้หมดอืมมาให้หมดผมจะไม่เหลือไว้สักห้องแล้วก็เราใช้ skill Z ทีเดียวปั่นหัวแม่งให้ตายให้หมด กวนตีนดีนะ เออ นี่ skill แวมไพร์สุดโหดผมตึงปะล่ะ นี่เชฟมึงตายซะ skill แวมไพร์ผมตึงมากแบบ โคตรเจ๋งมันเจ๋งจริงนะฮะแบบเปิดเปิด skill แวมไพร์ผมจะสามารถดูดเลือดพวกมันได้คุณคิดดูโคตรเจ๋งอะครับมาบอสจะใกล้ออกมาแล้วครับบอสจะใกล้ออกมาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนราชาเงาตบครับราชาเงาคนนี้ราชาเงาบวกแวมไพร์เดี๋ยวโดนตบ นี้มามามา skill G ulti ไปเลยอืมแอคโชว์หนึ่งที แล้วส่งตาปิ๊บปิ๊บแล้วก็ หนีปาดรอบๆไปไปหาตายหัวโก้งโค้งไปเลยต่อให้ลุมสิบอะต่อให้มีบอสสิบตัวพันตัวผมก็ชนะเออพันตัวผมก็ชนะเอาจริงมันง่ายขนาดนี้อะใครมันก็ชนะปะเอออยากเล่นหมดยากกว่านี้อะครับแบบนี้มัน easy เกินบางทีอะเนาะเออ easy เกินอัปเดตสองของ Hunty Zombie แม่ง มีอาวุธดาบ dagger เข้ามาเป็นมีดคู่ของซองจินูนะฮะโคตรเจ๋งเลยว่ะ